ที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เรียนกัจจายนะ ตอนนามนะ สูตร 53 นะ อันนี้จะขึ้นสูตร 53 <coughs> คำว่าลิง ลิงก็คือคำนามที่เป็นซึ่งเป็นเพศทางไวยากรณ์มีความหมาย อย่างเช่นอย่างนี้ ลิงก็มีสองอย่าง ก็คือ นามที่ลงวิภัตติแล้วเรียกว่านิพพันลิง คือคำนามที่สำเร็จรูปแล้ว คือลงวิภัตติแล้วอย่างเช่นปุริโสบุรุษ เขาลงสีเป็นสีเป็นโอไปแล้ว เรียกว่านิพพันลิง แล้วก็อีกลิงที่สอง คำนามที่ยังไม่ได้ลงวิภัตติเรียกว่าอนิพพันลิง คือยังไม่ได้สำเร็จรูปอย่างเช่นสำเดิมเป็นปุริสาอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ลงสีวิภัตติ นั้นคำว่าลิงก็คือคำนามนั่นแหละคำนามที่ลงวิภัตติแล้วกับที่ยังไม่ได้ลงวิภัตตินะที่สำเร็จรูปแล้วกับไม่สำเร็จรูปแล้ว ส่วนนี้คือตั้งลิงที่ยังไม่สำเร็จรูปนะให้เหมาะสมกับพระพุทธพจน์ คือลิงที่ยังไม่สำเร็จก็คือลิงที่ยังไม่ได้ลงวิภัตตินั่นเอง ก็เป็นปุริสะนี้คำนามที่ยังไม่ลงวิภัตติ แปลว่าบุรุษ ต่อไปสูตรต่อมา ตั้งคำนามที่ยังไม่ลงวิภัตติซึ่งมีสระอยู่ท้ายสุด นี่ ให้เหมาะสมกับพระพุทธพจน์นะให้เหมาะสมกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ลิงคัญจานิปัจฉเต ลิงคัญจะนิปัจฉเต ก็คือตั้งคำนามให้เหมาะสมกับพระพุทธพจน์ให้เหมาะสมกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ยัตถายัตถาชินวัจนยุตตังหิลิงคังตถาตถาอิทะลิงคัญจะนิปัจฉเต ถ้าบอกว่าให้ตั้งคำนามในที่นี้ในกัจจายนะนี้นะให้ตั้งคำนามให้เหมาะสมกับ พระพุทธพจน์ลิงที่เหมาะสมกับพระพุทธพจน์ก็หมายถึงว่า คำนามต่อไปนี้มันจะมีเฉพาะคำนามที่ลงท้ายด้วยสระทั้งหมดเลย มันจะมีข้อยกเว้นที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะมีแค่คำเดียวคือ คำที่ลงท้ายด้วยนิคหิตจะมีคำเดียว ที่เหลือจะเป็นคำนามที่ลงท้ายด้วยวิ ลงท้ายด้วยสระทั้งหมดนะ นี่อย่างเช่นตัวนี้เอโสนี่สำเร็จก็จะเป็นเอสะตั้งตัวนี้แหละให้เหมาะสมนี่ จะเป็นเอตะ โนก็คำเดิมมาจากอัมหะ ตัวนี้แหละลิงที่เหมาะสมเป็นสระทั้งหมดหรือสระ อย่างเอตะนี้สระที่สุดของเอตะคืออะไร
ครับ สระที่สุดตะ เอตะ
คือสระอะไร
สระอะ สระ
ตัวนี้จะเห็นว่าเป็นสระอาหมดนี่อัมหะ นี่สัทธาก็สัตว์เดิมก็เป็นสัตถุนี่ พระมาก็เป็นพระมะอาอัตตาก็เป็นอัตตะสักขาก็สัตว์เดิมก็มาจากสักขา
สั
ราชาก็มาจากราชาตัวนี้มันจะเป็นสระที่สุดทั้งหมด
ราชา
สระในภาษาบาลีก็มีกี่ตัว มีทั้งหมด8ตัวใช่ไหม สระอะสระอาสระอิสระอีสระโอสระอูสระเอสระโอสระเอ
สระ สระ สระ
โอเอนะ8ตัว ก็นักศึกษาพึงตั้งลิงคือคำนามที่ยังไม่สำเร็จรูปซึ่งมีสระอยู่ท้าย ในคัมภีร์กัจจายนะให้เหมาะสมกับพระไตรปิฎกอย่างเช่นตัวนี้
เอ
ตั้งแบบนี้ครับเอโสนี่มันต้องมาจากสามเดือนก็จะมาเอตะ
เอตะ
แล้วก็ลงสีมา ก็แปลงตะนี่เป็นสะไปลงสีแปลงสีเป็นโอก็เป็นเอโส บุคคลนั้นแค่นั้นแหละ ตัวนี้แหละตัวสำคัญคือตั้งตัวเดิมมันนี่แหละ
เอ
เอตะ
เอตะ เอ
ซึ่งจะเหมาะสมกับพุทธพจน์โนก็เหมือนกันโนก็มาจากอัมหะ แก่เราทั้งหลาย แล้วก็แปลงอัมหะกับนางนี่เป็นโนใช่ไหม สัทธาก็มาจากสัตถุนี่แหละ สีแล้วก็แปลงอุเป็นอาลบสีทิ้งไป ตัวนี้แหละคำที่เหมาะสมกับพระพุทธพจน์คือตรงนี้สัตถุ พระมะก็เหมือนกันนี่แหละ ตัวนี้เขาแปลงอุเป็นอาลบสีเหมือนกันพระมาอันว่าพรหมว่าผู้ประเสริฐ ต่อมาอัตตา
ตา
อัตตาก็มาจากอัตตะในลงสีแล้วก็แปลงสีเป็นอาด้วยสูตรสยาจะนี่เขาจะมีสูตรทำกัน แยกรวบรวมก็แค่นั้นแหละ ก็เป็นอัตตาอันว่าตนนะ สักขาก็เหมือนกันแปลงสีเป็นอาเหมือนกันเหมือนสยาจะนี่แหละ แยกรวบรวมแปลว่าเพื่อนราชาก็แปลงสีเป็นอาแยกรวบรวมก็แปลว่าพระราชาอันว่านะ ไอ้นามพวกนี้แหละเหมาะสมกับพระพุทธพจน์คือมันไม่มีพยัญชนะอยู่ท้าย สูตรนี้เป็นปริภาษาสูตรเป็นกฎระเบียบทั่วไป เพื่อตั้งนามปกติคือปุริสะให้เหมาะสมกับพระพุทธโดยให้แตกต่างจากคัมภีร์สันสกฤตทั้ง ที่มีทั้งสระและพยัญชนะอยู่ท้ายคัมภีร์สันสกฤตก็จะมีพยัญชนะด้วยไง อย่างเช่นรามานี่ไม่สระอยู่ท้าย อย่างขั้นคำว่าลิตเนี่ยมันจะเป็นพยัญชนะคือหอหีบอยู่ด้วย มันไม่มี ตัวนี้มีพยัญชนะอยู่ท้ายของเราจะไม่เอาพยัญชนะอยู่ท้าย มีแต่สระ ลงวิภัตติหลังคำนาม สูตร54ตโตจาวิภัตติโยตโตชินวัจนะยุตังหิลิงเกหิวิภัตติโยปาราโหนติ ลงวิภัตติหลังคำหลังลิงคือคำนามที่เหมาะสมกับพระพุทธพจน์อย่างเช่นตัวนี้ก็ลงสีมา ให้สีเป็นโอ วิภัตตินี้ต้องลงหลังจากคำนามนะวิภัตติทั้ง7หมวดนะสีโยอังโยนังอิสนังสมัยอิสนังสมิงสุนะต้องลงหลังจากคำนามด้วยสูตรนี้แหละตโตจาวิภัตติโย ส่วนถ้าเราลงจากคำอื่นถ้าเป็นนิบาตก็ต้องลงด้วยจาศัพท์ในส่วนนี้นี่ มีจาศัพท์อยู่ แต่ถ้าลงหลังจากคำนามโดยตรงลงด้วยสูตรนี้โดยตรงเลย
ตโต
ตโตจาวิภัตติโยถ้าลงหลังจากนิบาตต้องใช้จาศัพท์ ลงด้วยจาศัพท์ในสูตรนี้อย่างเช่นพวกนี้เป็นนิบาตตเวตุนะ อย่างเช่นกัตตุนะอย่างนี้ที่แปลว่ากระทำแล้วกัตตวาพวกนี้เป็นนามหมดนะ เราต้องลงด้วยจาศัพท์ด้วยสูตรนี้แหละ ลงวิภัตติ พวกตวาปัจจัยนี้มันลงวิภัตติได้ทั้ง7หมวดนะ ตั้งแต่สี่จนถึงสุนะสมิงสุ วิภัตติคือคำที่บอกหน้าที่และจำนวนของคำนามนะอย่างเช่นวิภัตติแปลว่า คำที่จำแนกจัดแจงความหมายของบทนามโดยบอกหน้าที่ว่า เป็นกรรมสิ่งที่ถูกกระทำเป็นกัตตาผู้กระทำ เป็นต้นด้วย แล้วก็จำนวนเอกพจน์พหุพจน์เนี่ย วิภัตติเนี่ยมันลงมาก็บอก หน้าที่ของคำนามนั่นแหละ อย่างเช่นคำว่าบุรุษเนี่ยมันก็มีหน้าที่ในบุรุษเขามีหน้าที่7อย่างนะ มีหน้าที่เป็นกัตตามีหน้าที่เป็นกรรมถ้าเป็นกรรมก็ต้องลงทุติยามา ลงอัง หรือลงโย ถ้าเป็นกัตตาก็ลงปัทมาก็ได้ลงตติยาก็ได้ปัทมากัตตามันจะมีลงปัทมาพัฒกับตติยา เนี่ยนะคำนามวิภัตติเนี่ยลงมาเพื่อ จะบอกหน้าที่แล้วก็บอกจำนวนของคำนามนะ นี่ก็จะมีวิเคราะห์ว่า กัมมาทิวเสนะ เอกตาทิวเสนะจาริงคัตถังวิภัชติติวิภัตติโยเนี่ย ชื่อว่าวิภัตเพราะอาจว่าจำแนกความหมายของบทนามโดยเป็นกรรมและก็พจน์เอกพจน์เป็นต้น อย่างเช่นคำว่าปุริสะนี่แปลว่าบุรุษตัวนี้มันก็ความหมายยังรวมๆทั่วไปนะว่ายังไม่ได้บอกหน้าที่เขา ยังไม่บอกว่าบุรุษกี่คน และบุรุษนี้ทำหน้าที่อะไรยังไม่มี เป็นคำนามทั่วไป แต่เราเมื่อเราลงอังหรือว่าโยทุติยาก็ เป็นต้นก็จะจำแนกบอกหน้าที่แล้วบอกหน้าที่ของบทนามว่า บุรุษมีหน้าที่นี้มีหน้าที่นั้นเช่นนี่ ลงอังหลังจากคำนามอะไรยังลงเป็นปุริสัง มันก็จะมีคำแปลเพิ่มเข้ามาแปลว่าซึ่ง
ครับ
ถ้ายังไม่ได้ลงอังก็แปลว่าบุรุษเฉยๆก็หมายถึงว่ายังมีคนทั่วๆไปนะ ผู้ชายทั่วๆไป ยังไม่ได้บอกหน้าที่ว่าผู้ชายคนนี้มีกี่คนอย่างเงี้ย ถ้าลงอังมาก็แสดงว่าผู้ชายคนนี้เป็นกรรมทำหน้าที่เป็นสิ่งที่ถูกกระทำ แล้วก็มีหน้าที่แค่มีแค่คนเดียว นี่ จำแนกนี่บอกหน้าที่ เป็นกรรมผู้ถูกกระทำ อย่างเช่นถ้าจะให้มันชัดเจนอย่างนี้สามิโกปุริสังปโยเจติ เจ้านายใช้ซึ่งบุรุษ นี่เป็นกรรมละ ปุริสังเนี่ยเป็นกรรมทำหน้าที่เป็นถูกใช้ละเป็นกรรม แล้วคนที่ใช้คนที่ถูกใช้ก็เป็นคนคนมีคนคนเดียวผู้ชายคนเดียวไม่ใช่หลายคน โดยที่วิภัตติคืออังวิภัตติเนี่ยมาจำแนกมาบอกว่าคนที่ถูกใช้แค่คนเดียว ถ้าต้องการหลายคนเราก็ลงโยมาแปลงโยเป็นเอกก็เป็นปุริเสเนี่ย
สี่
ก็หมายถึงว่าคนที่ถูกใช้ที่ทำหน้าที่เป็นกรรมมีหลายคน นั่นก็จะเป็นแบบนี้นี่ถ้าลงโยมา นี่ นั้นลงโยมาเราก็จะมีคำแปลเพิ่มเข้ามาใช่ไหม มีคำแปลเพิ่มเข้ามาคือแปลว่าซึ่งทั้งหลายจะมีทั้งหลายซึ่งแล้วก็จะมีทั้งหลายด้วยเพราะมาหลายคน ด้วยจัดศัพท์ก็ ให้ลงวิภัตติหลังนิบาตอย่างเช่นตเวตุนะอย่างเช่น ลงสีมาอย่างเช่นตัวนี้ กาตเวเนี่ย กาตเวแปลว่าทำแล้ว กาตุงกาตุนะก็แปลว่ากระทำแล้วแต่ว่ามันต้องลงสีมานะแล้วก็ลบสีทิ้งไป รูปมันก็ยังคงเดิมเนี่ยวิภัตติเนี่ยลงได้ทั้งหมดนะตั้งแต่สีโยอังโยนายสนังสมัยสนังสมิงสุวิภัตติทั้ง7หมวดนี้เลย ลงได้ทุกตัวในกาตเวนี่นะ แต่ลงมาแล้วก็ลบทิ้งไป ลงมาทำไมมีประโยชน์อะไรลงมาแล้วลบทิ้งมีประโยชน์คือว่าลงมาเพื่อจะให้มันเป็นบทไง เพื่อจะให้รู้ว่ามันทำหน้าที่อะไรนะ กาตเวพวกนี้มันเป็นคำนามเหมือนกันว่าเพราะเราลงวิภัตติ
อ๋อ
แปลว่ากระทำแล้ว กาตเวกาตุง วันนี้เราเอาแค่นี้ก่อน
กาตเวกา